เรามาเจอกันที่ สวนหญ้านะคะ สวนหญ้าวันนี้ไม่มีใครช่วยก็ต้องมาสองตายายนะคะ วันนี้พี่ควานขอพักงาน เอ่อ วันปีใหม่นะคะ อ่ะ วันนี้จะเห็นว่าคุณแม่เนี่ย ไปไหนแปลกตาคุณแม่คนเดิมไปไหน พอดีว่าอ่ามีคุณพี่ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะคะ แกอ่าส่ง อย่างนะเขาเอิ้นว่าอันย่างมัดผมไหมคะย่างมัดผมกับอันนี้นะ ใส่ใส่แมสนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยก็เออจะไม่แต่งก็แบบอืมนานๆทีไม่อยากทิ้งตัวปีเก่าส่งท้ายปีเก่าแล้วกันนะคะ ก็ มัดแกะแบบนี้ที่แรกก็จะไม่มัดนะคะ เพราะว่า หน้าใหญ่ทีนี้ว่า เออ มันลมแรงมากเนี่ยดูค่ะที่สุรินทร์คือลมแรงมากเลยนะคะพี่หาก็เลยว่าเออมัดมัดก่อนนะคะ ก็จะชมหน้าใหญ่ๆของคุณแม่ไปก่อนนะคะ พี่ๆขา ทุกๆวันจะเปิดเจอมาแต่ แม่น้องพลอยเป็นแม่เจ๋วนะคะอีเจ๋วแต่วันนี้ก็จะเป็น ลูกเด็กๆหน่อยนะคะ จะเปลี่ยนไปหน่อยๆ <laughs> ก็มีพี่ เอฟ ซี นะคะ อ่าส่ง อ่าเครื่องสำอางมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะนานๆแปดปีได้แต่งครั้งหนึ่งก็ปั๊บแค่นี้ละค่ะ <laughs> หนูเพิ่งอายุยี่สิบเอ็ดนะคะ ถึงน่าจะไปสี่สิบเอ็ดแล้วก็เถอะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันที่สวนหญ้าค่ะ วันนี้หญ้าจะหมดแล้ว สวัสดีค่ะ คือท่านใดได้ชมที่หนูลงคลิปไปเมื่อ อาทิตย์ก่อนหรือว่าสองเกือบยังไม่ถึงสองอาทิตย์นะคะ พี่ๆขาสวนหญ้าสวนนี้เนาะ เราก็เดากันมาว่าเออเด็กๆจะกินได้ถึงประมาณ ประมาณเอ่อหลังปีใหม่ แต่นี่คุณแม่คาดเดาว่าไม่น่าจะถึงนะคะ เพราะว่า อันนี้ตัดอีกสองรถก็น่าจะหมดแล้ว ปัญหามาอีกแล้วค่ะหญ้าหมด เป็นเด็กอีกครั้งใช่ไหมคะ สาวงามกลางทุ่ง สาวงามกลางทุ่งใช่ไหมคะ สาวงามกลางทุ่งเนาะนะคะลมเย็นมากๆเลยค่ะ พี่ๆขาลมเย็นมากๆเลยนะคะ ก็ ลมเย็นและก็บรรยากาศดีมาก หนูมีอะไรจะให้พี่ๆดู มาดูเร็วๆ อย่าเพิ่งไปไหนนะ คือแบบ Amazing มากร้องว้าวมาก มาวันนั้นไม่เจอ มาวันนั้นแบบ มาวันนั้นคือไม่เจอสิ่งนี้ มาวันนั้นคือไม่เจอสิ่งนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆชมเนาะ เผื่อท่านใดแบบ เอ่อ อยู่ต่างประเทศ อยู่ อยู่แบบ เอ่อ เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังนะ อืม อยู่ อยู่ในกรุงเทพ อยู่ในชนบท เออ อยู่ในชนบทนะคะ จะไม่ค่อยเห็นภาพเหล่านี้ หรือว่าอาจจะเห็นแต่ว่าอาจจะน้อยนะคะ แต่ว่า คือคุณแม่ก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน แต่ไม่ค่อยเห็นแบบว้าวมาก แบบชอบมาก ส่วนตัวหนูชอบแบบนี้ด้วยนะคะ พี่ๆขาไปดูกัน จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ เปิดกล้องหลังก่อนนะคะ เอ้ย อย่าเพิ่งกดไปถูก นี่สวนผักว้าวมาก คือสวนผักกลางทุ่งเลยค่ะ ปลอดสารปลอดสารพิษโนสารเคมีนะจ๊ะ ไม่รู้ของคุณย่าคุณยายท่านไหนนะคะ คุณแม่ขอมาถ่ายก่อนแล้วกัน คือแบบคุณแม่ชอบมากเลยอ่ะ หนูชอบมากเลยนะคะ แบบเนี้ย คือแบบมันดูแล้วสบายตา มันเย็น มันแบบ มันมีความสุขอะค่ะ อยู่ในสวนผักดูค่ะ แกปลูกพริกนะคะ แล้วก็ปลูกคะน้านะคะ ดูค่ะ โอ้โห ผักแกสวยมาก นี่หนูมาตัดหญ้าบ่อยๆ หนูต้องขอซื้อแกแล้ว คือหนูชอบมากเลยนะคะ ผักบ้านเราผักปลอดสารพิษแบบเนี้ย คือแบบ โอ้โห อันนี้ อันนี้ผักกาดเนาะ ผักกาดเขียวนะคะ อันนี้ผักชี อู้มาดูคะน้าแกค่ะ พี่ๆค่ะ คะน้าแก ตายแล้ว เดินไปตรงนั้นอินเทอร์เน็ตไม่ดีเลยค่ะ เดินกลับมาก่อน เรียกอินเทอร์เน็ตก่อน โอ้